มาวันนี้ลูกค้ามาจัดชุดเวฟ125ประวานนะครับ
นี่ ใช่ค่ะ ลูกค้ามาจากบ้านไร่นะคะ ทุกคนตามมาจาก TikTok นี่จะมาซื้อชุดโซ่สเตอร์เลสนะคะ แต่ว่าลืมไปว่าของลูกค้าเป็น
arm ยืด
arm ยืดใส่
อามยืด
arm ยืดนะคะดีนะพี่เขาทักก่อนนะคะ
<laughs> เอ๊ะทัน arm ยืดก็ต้องเป็น 120ข้อนะครับ
นี่ก็เลยเปลี่ยนเป็น ใช่ก็ใช้เป็น120ข้อของโชบินะคะ ส่วนสเตอร์หน้าหลังนี่เอาเป็นของโอซากิเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีเพิ่มนะคะยางพักเท้า อันนี้เป็น
หางปลา
หางปลาปิด swing arm นะคะ ไฟ2หลอดแล้วก็นี่ชุดตะกร้าวานนะคะ
LED
ปี 2012 หนึ่งชุด
ใช่ครับ
ทั้งหมด 1,129 บาท
มันมีน็อตด้วยนะ เห็นไหมเห็นตัวโอเค
ใช่แล้วก็มีน็อต4ตัว
โอเคครับ
เคยมาไหมคะพี่
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยครั้งแรกเนาะจับพิกัดมาเหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ไปเดี๋ยวแถมสติ๊กเกอร์ตัวขายให้
ได้ค่ะนี่
นี่ครับ
ใส่ถุงให้ลูกค้า
หลงป่ะพี่
ไม่หลงเลยเออพามาตรงพอดีเลย
อ๋อทีวีเอสมาตรงเลย ปกติลูกค้าผมพามามันพาหลงตลอดเลยลูกค้าบอกมีแต่หลงหลงหลง
1,129ค่ะ
เดี๋ยวแถมสติ๊กเกอร์ก่อนครับ
แถมสติ๊กเกอร์เนาะ เดี๋ยวฝากสติ๊กเกอร์ไปติดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ครับ